ออฟฟิศเนี่ยมีห้องพักอยู่ข้างบนไม่ต้องห่วงเลยเมื่อก่อนเนี่ยหัวหน้าก็นอนที่นี่แหละแต่ตอนนี้หัวหน้าย้ายออกไปแล้วเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานห่างไปไม่ไกลเราสองคนนอนที่ออฟฟิศนี้แหละสะดวกดีไม่ต้องเดินทางไปไหนด้วยตอนนั้นเนี่ยก็คิดครับว่ามันก็ดีเหมือนกันนะทำงานอยู่ที่แรกเนี่ยพี่ศักดิ์แกก็จะไม่ยอมครับแต่เห็นว่าน้องเนี่ยอยากนอนก็ยกให้พอไปถึงข้างบนครับผู้จัดการเนี่ยก็เริ่มมีท่าทีที่แปลกๆแล้วครับผู้จัดการเนี่ยพูดกับเขาสองคนครับว่าเออเราสองคนเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะมันเริ่มมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะยังไงก็ลองลองเดินสำรวจดูนะกลางค่ำกลางคืนถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ก็แก๊กข้างล่างเนี่ยไม่ต้องลงมาหรอกนะอาจจะเป็นเสียงพวกเสียงหนูเสียงอะไรประมาณนี้แหละนอนต่อไปเถอะจนถึงเช้านู่นน่ะค่อยลงไปทีเดียวผมไปก่อนนะเดี๋ยวตอนเช้าเจอกันทีเดียวเลยเดี๋ยวค่อยคุยกันไปละและหลังจากนั้นครับผู้จัดการเนี่ยก็รีบเดินลงไปจากชั้นสามทันทีตอนนั้นเนี่ยตัวเขาก็งงๆครับว่าผู้จัดการเนี่ยจะรีบไปไหนยังไม่ทันได้ดูเลยว่าพวกสวิตช์ไฟอะไรเนี่ยจะเปิดตรงไหนอะไรยังไงผู้จัดการเนี่ยดูเร่งรีบมากเหมือนกับว่าจะกลัวอะไรบางอย่างแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรครับในคืนนั้นเนี่ยก็ได้อาบน้ำอาบท่าครับเป็นการนอนต่างถิ่นที่หลับสนิทมากๆในคืนนั้นพอเช้าขึ้นมาครับทั้งสองคนเนี่ยก็รีบอาบน้ำอาบท่าแต่งตัววันนี้เนี่ยเป็นวันครับในระหว่างทำงานเนี่ยก็มีเพื่อนร่วมงานอยู่คนหนึ่งที่ถามอะไรแปลกๆถามว่าเป็นไงบ้างอะเมื่อคืนเจออะไรป่ะ เขาเองเนี่ยก็งงๆครับแต่ก็ตอบไปว่าไม่เห็นจะมีอะไรนะครับพี่ผมก็นอนกันปกติดีเพื่อนร่วมงานคนนั้นเนี่ยก็มีท่าทีที่แปลกๆครับเหมือนจะอยากพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ยอมบอกให้ตัวของเขานั้นได้รู้พออยู่มาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเขาก็เริ่มรู้แล้วแหละครับว่าเรื่องราวแปลกๆที่ทุกคนมักจะถามอยู่บ่อยๆเนี่ยว่ามีอะไรเกิดขึ้น